เรื่องราวที่น่ากลัวจนถูกซ่อนจากสื่อ เราคือคนแรกที่เล่า ในคืนที่มืดมิดของกรุงเทพ ไฟถนนสลัวริบหรี่ ลมเย็นพัดผ่านตรอกซอกซอย กลิ่นคาวเลือดลอยคลุ้งในอากาศ ชายหนุ่มคนหนึ่งเดินกลับบ้าน หัวใจเต้นแรง เสียงฝีเท้าของเขาเองดังก้อง แต่แล้ว เสียงกระซิบแผ่วเบา ดังมาจากมุมมืด ช่วยด้วย เขาหยุดชะงัก ขนลุกซู่ เหงื่อเย็นไหลอาบหลัง มองไปรอบตัว เงาตะคุ่มเคลื่อนไหว ต้นไม้ข้างทางสั่นไหว โดยไม่มีลม เขาก้าวถอยหลัง แต่พื้นดินใต้เท้าอ่อนโยก เหมือนกำลังจมลง กลิ่นเน่าคลุ้งขึ้นมา มือเย็นเฉียบแตะไหล่เขา เขาหันขวับ ใบหน้าซีดขาว ตาโบว่างเปล่า จ้องมองเขา ปากอ้ากว้าง พร้อมร้องกรีด แต่ไม่มีเสียง หัวใจเขาแทบหยุดเต้น ความมืดกลืนกินทุกอย่าง แล้วเสียงหัวเราะแผ่วเบา ดังก้องในหู เธอคือคนต่อไป เขาวิ่งสุดชีวิต แต่ทางข้างหน้ายาวไกลไม่มีที่สิ้นสุด เงาดำไล่ตาม ใกล้เข้ามาเรื่อยๆ ลมหายใจรดต้นคอ เย็นยะเยือก เขาสะดุดล้ม พื้นดินเปิดอ้า มือผอมแห้งยื่นขึ้นมา จับข้อเท้าเขา ดึงลงไปในความมืด เขาร้องตะโกน แต่เสียงหายไปไหน แล้วทุกอย่างเงียบงัน ยกเว้นเสียงหัวใจเต้นตุบๆ และเงาที่คืบคลานเข้ามาใกล้ ใกล้ขึ้นอีก มันยังไม่จบ ความสยองขวัญเพิ่งเริ่มต้น เขาพยายามคลานหนี แต่แขนขาไร้เรี่ยวแรง กลิ่นเลือดสดคลุ้งอีกครั้ง เสียงหยดน้ำดังติ๋งติ๋งหยดลงบนพื้น เขามองลงไป เลือดไหลจากแผลที่ข้อเท้า แผลที่เหมือนรอยกัด รอยกัดของฟันมนุษย์ เขาสะอึกสะอื้น พยายามลุกขึ้น แต่แล้ว เสียงนั้นดังขึ้นอีก ช่วยด้วย คราวนี้ใกล้มาก ใกล้จนรู้สึกถึงลมหายใจ เขาหันไป และเห็น ตัวเขาเอง ยืนยิ้มอยู่ตรงหน้า ตาแดงก่ำ ปากยื่นเขี้ยว ยินดีต้อนรับสู่ฝันร้าย เสียงนั้นดังก้อง แล้วทุกอย่างหมุนติ้ว เขาตื่นขึ้น หรือยังอยู่ในฝัน ความมืดยังคงห่อหุ้ม และเสียงหัวเราะยังดังไม่หยุด มันไล่ตามเขา ตลอดกาล ความมืดยังคงกดทับรอบตัวเขา เหมือนน้ำหนักพันตัน บีบรัดปอดจนหายใจไม่ออก เขาพยายามขยับ แต่ร่างกายหนักอึ้ง เหมือนถูกมัดด้วยโซ่ที่มองไม่เห็น เสียงหัวเราะนั้น ยังคงดังก้อง ตอนนี้มันดังมาจากทุกทิศทาง เจ้ามาหาเราแล้ว คำพูดนั้นลอยมา เหมือนลมกระซิบ แต่คมกริบเหมือนใบมีด เขากระพริบตา พยายามมองผ่านความมืด แสงจางๆปรากฏขึ้น เหมือนเทียนที่กำลังจะดับ มันส่องสว่างให้เห็น กำแพงหินชื้นแฉะ เต็มไปด้วยรอยขีดข่วน เหมือนเล็บมนุษย์กรีดลงไป กลิ่นเน่าเหม็นรุนแรงขึ้น ราวกับศพที่ถูกทิ้งไว้ เขาแหงนหน้าขึ้น และเห็นเงาคนยืนอยู่ เงานั้นไม่เคลื่อนไหว แต่เขารู้สึกได้ มันจ้องมองเขาอยู่ ด้วยตาที่มองไม่เห็น ข้าคือเต้า เสียงนั้นพูด และเงาก้าวเข้ามาใกล้ ใบหน้าของมัน เริ่มชัดเจน เป็นใบหน้าของเขาเอง แต่บิดเบี้ยว เหมือนกระจกที่แตกสลาย ปากของมันยิ้มกว้าง กว้างเกินมนุษย์ ฟันแหลมคมเรียงเป็นแถว เหมือนเขี้ยวของสัตว์ร้าย เขาเกรงตัว พยายามถอยหนี แต่กำแพงเย็นเยียบขวางไว้ ไม่มีทางหนี มันยื่นมือออกมา นิ้วยาวผอม เล็บดำยาวเหมือนกรงเล็บ สัมผัสหน้าผากเขา ความเย็นนั้น เหมือนน้ำแข็งแทงทะลุ เขารู้สึกถึงความทรงจำ ถูกดึงออกจากหัว ภาพวัยเด็ก ความสุข ความรัก ทุกอย่างถูกกลืนหาย เหลือเพียงความกลัว เจ้ากลายเป็นของเราแล้ว เงานั้นพูด แล้วหัวเราะ เสียงดังก้องจนหูอื้อ พื้นดินสั่นสะเทือน รอยแตกเริ่มปรากฏ แสงสีแดงฉาน พุ่งขึ้นจากรอยแยก เขารู้สึกตัวเองกำลังจมลงอีกครั้ง แต่คราวนี้ มันไม่ใช่พื้นดิน มันคือบ่อน้ำ น้ำสีดำข้น เหนียวหนืดเหมือนน้ำมัน เขาดิ้นรน แต่ยิ่งดิ้น ยิ่งจมลึก น้ำนั้นร้อนขึ้น เหมือนกำลังเดือด แล้วมีเสียง เสียงกรีดร้อง ไม่ใช่ของเขา แต่เป็นของคนนับร้อย ดังมาจากใต้น้ำ เขามองลงไป ในน้ำมืดนั้น มีใบหน้าหลายร้อย จ้องมองกลับมา ทุกใบหน้ากรีดร้อง แต่ไม่มีเสียง หัวใจเขาเต้นแรง จนเหมือนจะระเบิด เขาพยายามตะโกน แต่ปากเต็มไปด้วยน้ำ รสชาติคาวเลือด เงาของตัวเขาเอง ยืนอยู่เหนือบ่อน้ำ มองลงมาด้วยรอยยิ้ม เต้าเป็นส่วนหนึ่งของเรา แล้วทุกอย่างหมุนคว้าง เขารู้สึกตัวเอง ลอยขึ้นจากน้ำ หรือกำลังตกลงไป ความมืดกลืนกินอีกครั้ง แต่คราวนี้ มีบางอย่างในตัวเขา เปลี่ยนไป เขารู้สึกถึงมัน พลังบางอย่าง เย็นเยียบและมืดมิด ไหลเวียนในเส้นเลือด ตื่น เสียงนั้นดังขึ้น แต่ไม่ใช่จากภายนอก มันมาจากในตัวเขา เขาลืมตา หรือเขาคิดว่าเขาลืมตา ทุกอย่างยังมืด แต่เขารู้สึกถึง รอยยิ้มบนใบหน้าตัวเอง รอยยิ้มที่ไม่ใช่ของเขา มันยังไม่จบ มันกำลังเริ่มต้น และเขาไม่ใช่ตัวเขาเองอีกต่อไป รอยยิ้มนั้น ยังคงติดอยู่บนใบหน้า เหมือนหน้ากากที่ถอดไม่ได้ เขาเงยหน้าขึ้น ความมืดรอบตัวเริ่มจางลง แต่ไม่ใช่แสงสว่าง มันเป็นโทนสีเทาหม่น เหมือนโลกที่ไร้ชีวิต กลิ่นคาวเลือดยังลอยอบอวล ผสมกับกลิ่นดินเปียก และบางอย่างที่เน่าเปื่อย เขาไม่แน่ใจว่า มันมาจากภายนอก หรือจากตัวเขาเอง ก้าวเท้าแรก รู้สึกหนักหน่วง เหมือนร่างกายไม่ใช่ของเขา ข้อต่อทุกส่วน ส่งเสียงกรอบแกรบ ราวกับกระดูกกำลังแตก เขามองลงที่มือ นิ้วของเขา ยาวผิดปกติ เล็บดำคม เหมือนกรงเล็บของสัตว์ป่า หัวใจเต้นช้าลง แต่หนักแน่น ทุกจังหวะ เหมือนกลองที่ตีในพิธีกรรม เจ้าเริ่มรู้สึกแล้ว เสียงนั้นดังขึ้นอีก จากภายในอก เหมือนมีบางอย่าง อาศัยอยู่ในตัวเขา เขาก้าวเดินต่อ ผ่านตรอกที่บิดเบี้ยว กำแพงทั้งสองข้าง เหมือนกำลังขยับ หายใจเข้าออก ราวกับมีชีวิต เงาสะท้อนบนพื้น ไม่ใช่เงาของเขา มันสูงกว่า ผอมกว่า และมีตาคู่หนึ่ง เรืองแสงสีแดง เขาหยุดชะงัก เมื่อเห็นรอยเท้า บนพื้นเปียก แต่ไม่ใช่รอยเท้ามนุษย์ มันเป็นรอยกรงเล็บ ลึกและยาว เสียงกระซิบดังขึ้น เจ้าไม่หนีพ้น มันใกล้เข้ามา จากทุกทิศทาง เหมือนฝูงสัตว์ที่ล้อมวง เขาหันกลับไป แต่ไม่มีอะไร นอกจากความว่างเปล่า และเงาที่เคลื่อนไหว ในมุมสายตา ทันใดนั้น พื้นดินสั่นสะเทือน รอยแตกสีแดงฉาน ลุกลามเหมือนเส้นเลือด แสงจากรอยแตก สว่างจนแสบตา เขารู้สึกถึงความร้อน ที่ลามขึ้นจากเท้า ราวกับไฟกำลังเลียร่าง แต่เมื่อมองลงไป ไม่มีเปลวไฟ มีเพียงน้ำสีดำ ไหลย้อนขึ้นจากรอยแตก น้ำนั้น สัมผัสผิวเขา เหนียวหนืด เหมือนกำลังดูดซับทุกความรู้สึก เขาพยายามตะโกน แต่เสียงติดอยู่ในคอ เหมือนมีมือ บีบรัดลำคอเขาไว้ แล้วเขาก็เห็นมัน เงาของตัวเขาเอง ยืนอยู่ท่ามกลางแสงแดง รอยยิ้มกว้างขึ้น ตาเรืองแสง เหมือนไฟนรก เจ้าไม่ใช่เจ้าแล้ว มันพูด และยื่นมือออกมา นิ้วยาวแตะหน้าผากเขา ความทรงจำสุดท้าย ของความเป็นมนุษย์ ไหลออกจากตัวเขา เหมือนน้ำที่รั่วจากถัง เขาเห็นภาพของตัวเองในอดีต หัวเราะกับเพื่อน กอดครอบครัว แต่ภาพเหล่านั้น แตกสลาย กลายเป็นฝุ่น ตอนนี้มีเพียงความว่างเปล่า และเสียงในหัว ที่สั่งให้เขาเดินต่อ เขาก้าวไปข้างหน้า ไม่รู้ว่าไปไหน แต่รู้สึกถึงพลัง ที่ไหลเวียนในตัว พลังที่ไม่ใช่ของเขา ตรอกซอกซอย เริ่มเปลี่ยนรูป กำแพงกลายเป็นกระดูก พื้นดินกลายเป็นเนื้อ และอากาศ เต็มไปด้วยเสียงกรีดร้อง เขาไม่กลัวอีกต่อไป หรือว่าเขาลืมความกลัว รอยยิ้มบนใบหน้า กว้างขึ้น เหมือนของมัน แล้วเขาก็ได้ยิน เสียงฝีเท้า จากด้านหลัง เบาแต่ชัดเจน เหมือนมีคนตามมา เขาหันกลับไป และเห็นเงาใหม่ เงาของคนอื่น คนที่ไม่รู้ตัว ว่าได้ก้าวเข้ามา ในฝันร้ายนี้ รอยยิ้มของเขา กว้างขึ้นอีก คนต่อไป เขาได้ยินตัวเองพูด ด้วยน้ำเสียง ที่ไม่ใช่ของเขา มันยังไม่จบ ฝันร้ายนี้กำลังขยายวง และเขาคือผู้ส่งต่อ เงาของคนใหม่นั้น ก้าวเข้ามาใกล้ ไม่รู้ตัวถึงอันตราย ที่กำลังรออยู่ เขา หรือสิ่งที่เคยเป็นเขา ยืนนิ่ง รอยยิ้มบนใบหน้า กว้างจนน่าขนลุก เสียงในหัว สั่งการเขา จับมัน น้ำเสียงเย็นชา ไร้ซึ่งความเมตตา เขายื่นมือออกไป นิ้วยาวคม สัมผัสไหล่ของเหยื่อ คนนั้นสะดุ้ง หันกลับมา ใบหน้าที่เต็มไปด้วยความงุนงง กลายเป็นความหวาดกลัว ในชั่วพริบตา คุณ คุณเป็นใคร เสียงสั่นเครือดังขึ้น แต่คำตอบที่ได้ คือเสียงหัวเราะแผ่วเบา ความมืดรอบตัว เริ่มห่อหุ้ม เหมือนหมอกหนา กลืนกินแสงสว่าง เหยื่อพยายามวิ่งหนี แต่ขาไร้เรี่ยวแรง เหมือนถูกมัดไว้ ด้วยใยแมงมุมที่มองไม่เห็น เขาก้าวตาม ช้าๆแต่แน่วแน่ ทุกก้าว พื้นดินสั่นไหว รอยแตกสีแดง ลุกลามตามหลัง อย่ามาใกล้เหยื่อร้อง แต่เสียงนั้น หายไปไหน เหมือนไม่เคยมี แล้วมือของเขา จับคอเหยื่อ บีบเบาๆ แต่เพียงพอที่จะทำให้หายใจไม่ออก ความทรงจำของเหยื่อไหลเข้ามาในหัวเขา ภาพชีวิตประจำวัน ความฝัน ความหวัง ทุกอย่างถูกดูดซับ เหยื่อดิ้นรน ตาเบิกกว้าง เห็นใบหน้าของเขา ที่บิดเบี้ยว ตาเรืองแสง เต้ากลายเป็นของเรา เขาได้ยินตัวเองพูด ด้วยน้ำเสียง ที่ดังก้องจากนรก ร่างของเหยื่อ เริ่มเปลี่ยนไป ผิวซีดขาว นิ้วยาวขึ้น รอยยิ้มปรากฏ ตอนนี้มีสองเงา ยืนเคียงข้างกัน มองหาเหยื่อรายต่อไป ตรอกซอกซอย กลายเป็นเขาวงกตไม่มีทางออก ทุกมุม เต็มไปด้วยเสียงกระซิบ คนต่อไป คนต่อไป เสียงนั้นดังซ้ำๆ เหมือนบทสวด เมืองทั้งเมือง ตกอยู่ในความมืด ผู้คนเดินไปมา ไม่รู้ตัว ว่าฝันร้ายกำลังคืบคลาน เขาเดินนำ ตามด้วยฝูงเงา ที่เพิ่มจำนวน ทุกชั่วขณะ แสงไฟถนน เริ่มริบหรี่ ดับลงทีละดวง ความมืดปกคลุม และในความมืดนั้น มีดวงตานับพัน เรืองแสง รอคอย มันยังไม่จบ ฝันร้ายนี้กำลังกลืนกินโลก และไม่มีใครหนีพ้น เมืองหลวงที่เคยคึกคัก ตอนนี้เงียบสงัด ราวกับเมืองร้าง ผู้คนหายไปทีละคน เขาเดินนำฝูงเงา ผ่านถนนสายหลัก ไฟจราจรยังกระพริบ แต่ไม่มีรถสักคัน เสียงกระซิบดังขึ้น จากทุกมุมถนน คนต่อไป มันดังซ้ำๆ จนกลายเป็นเพลงกล่อม แล้วเขาก็เห็น กลุ่มคนกลุ่มสุดท้าย ยืนรวมกัน ด้วยความหวาดกลัว ตาเบิกกว้าง พวกเขาพยายามต่อสู้ ด้วยไม้กับมีด แต่ไร้ประโยชน์ เพราะศัตรูคือความมืดในตัวเอง เขาเข้าใกล้ รอยยิ้มบนใบหน้า กว้างขึ้นอีก นิ้วยาวยื่นออก สัมผัสคนแรก คนนั้นกรีดร้อง ร่างกายบิดเบี้ยว ผิวซีดขาว ตาแดงก่ำ แล้วเข้าร่วมฝูง ทีละคน พวกเขาล้มลง กลายเป็นส่วนหนึ่ง ของฝันร้ายที่ไม่มีวันสิ้นสุด ตอนนี้ เมืองทั้งเมือง ตกเป็นของพวกมัน เงาที่เดินเพ่นพ่าน มองหาเหยื่อใหม่ แต่โลกยังกว้างใหญ่ เมืองอื่นๆ ยังไม่รู้ตัว ถึงภัยที่กำลังมา เขาหรือสิ่งที่เคยเป็นเขา หันหน้ามองฟ้า ดวงจันทร์สีเลือดส่องสว่าง เสียงในหัว สั่งการอีกครั้ง ขยายออกไป กลืนกินทุกอย่าง ฝูงเงาเคลื่อนตัว ออกจากเมือง มุ่งสู่ชานเมือง แล้วต่อไป คือโลกทั้งใบ ความมืดลามเลีย เหมือนหมึกดำ ปกคลุมท้องฟ้า ดวงดาวดับลง และในความมืดนั้น มีเสียงหัวเราะ ดังก้องไปทั่ว เสียงหัวเราะของผู้ที่สูญเสียตัวตน มันยังไม่จบ ฝันร้ายนี้กำลังแผ่ขยาย และไม่มีจุดจบ